สวัสดีครับท่านผู้ชม YouTube ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 1 เดือนมิถุนายนนะครับก็เป็นวันที่ รถ Isuzu FTR 240 นะครับ ในระบบ Euro 3 นะครับแบบ Common Rail นะครับ ก็เป็นการติดตั้ง NGV เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะนำรถ สู่การทดสอบนะครับ และก็ได้ใส่ขวดขนาด 5 ลิตรนะครับเพื่อทำการ พิสูจน์ว่าในขณะที่วิ่งน้ำมันเปล่าๆได้กี่กิโลนะครับและหลังจากที่เรา ได้ วิ่งบวกกับดีเซลแล้วได้กี่กิโลต่อลิตรนะครับ ครับ คันนี้ครับมีการปรับแต่งนะครับก็คือมีการย้ายตำแหน่งแบตเตอรี่นะครับจากตำแหน่งนี้นะครับ มาสู่ตำแหน่งนี้นะครับ โดยการสร้าง support มาเพื่อรองรับนะครับ จุดยึดนะครับก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับและก็ตำแหน่งนี้นะครับ ก็เพียงพอสำหรับการ ที่จะรับน้ำหนัก ปริมาณแบตขนาด2ลูกได้อย่างสบายนะครับ ครับสำหรับ ถังนะครับก็ใส่ด้านของ คนขับนะครับ2ใบด้วยกันนะครับ และก็ ทำเผื่อ1ใบนะครับเผื่อเจ้าของเปลี่ยนใจที่จะใส่เพิ่มได้นะครับ และก็ตำแหน่งถังนะครับ <coughs> เราได้ทำการย้าย
ปกติสามารถสื่อสารได้อย่างละเอียด
จากตำแหน่งเดิมซึ่งอยู่
ที่ต้องการที่จะของคุณ
จุดที่ยึดถังนี้นะครับ 3ใบนะครับ
ปัจจุบัน รู้ ตัวถังเป็นสิ่งที่
ครับ 3ใบนะครับ
พัฒนา และเป็นที่สำคัญของ
ย้ายจากตำแหน่งนี้นะครับมาสู่ตำแหน่งนี้นะครับเพื่อให้เกิดความลงตัวนะครับ
และเปิดเลี้ยงการดูแลวิชาการแห่งชาติศิลปิน ได้เผยแพร่ศักยภาพที่ไม่แพ้กันในโลก
ครับตัวอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี้นะครับก็คือการดัดแปลง ตำแหน่งการติดตั้งระบบ Ngv-tfc นะครับขนาด100 ลิตร3ถังนะครับและก็ขนาด145 ลิตร สองถังด้วยกันนะครับ และก็สามารถที่จะเพิ่มในอนาคตได้อีก1ถังเป็นทั้งหมด6ถังนะครับคือมี145 ลิตร2ถังนะครับและก็ มีขนาด100 ลิตร4ถังด้วยกันนะครับติดกันได้อย่างสบายๆนะครับโดยไม่มีการดัดแปลง พื้นที่ ที่เสียหายกับการบรรทุกนะครับก็จะมีเรื่องเดียวก็คือน้ำหนักจะต้องเพิ่มขึ้นนะครับ <coughs> และก็ในอนาคตนะครับ ก็สามารถที่จะ เหน็บเพิ่มในส่วนของท้ายล้อหลังก็ยังได้นะครับและก็ตำแหน่งของ ช่องแชสซีตรงกลางก็ยังสามารถจะใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้เราก็ขอแนะนำสรุปการติดตั้งให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันแต่เพียงเท่านี้นะครับและก็เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การทดสอบ อัตราสิ้นเปลืองนะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ